2เพิ่งปิดโหวตกันไปเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองครับคุณครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับการโหวตนะคะมีหลายช่องทางด้วยกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือผ่านแอปพลิเคชันที่ทาง 9entertain เนี่ยได้จัดทำขึ้นมานะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังมีการร่วมมือระหว่างอสมทนะคะกับสำนักวิจัยชั้นนำ ABAC Poll นะคะทำการสำรวจความคิดเห็นนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าทุกเสียงจากมหาชนจริง ๆ ค่ะเพราะเราเจาะไปถึงกลุ่มประชาชนตั้งแต่อายุ 12 ปีนะคะ จนถึงรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ทั้งหมด 77 จังหวัดทั่วประเทศครอบคลุมทุกระดับการศึกษาและอาชีพค่ะ
ครับ โดยเราได้ให้สำรวจทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกเนี่ยนะครับผมก็คือเดินไปเคาะประตูบ้านเลย สอบถามกันแบบตรงๆเลยนะครับ ช่องทางที่ 2 ก็คือสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือส่งแบบสอบถามนะครับไป ให้สัมภาษณ์กันทางเขาเรียกว่าอีเมล
ค่ะ
3 ช่องทางด้วยกันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ผ่านการโหวตทาง SMS แอปพลิเคชัน แล้วก็ทาง ABAC Poll ร่วมกับทางอสมทนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะสำหรับรางวัลนี้เป็นขวัญใจมหาชนอย่างแท้จริงค่ะ
และสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ เราได้รับเกียรตินะครับจาก2หนุ่มฮอตแห่งปีนะครับที่จะมาประกาศรางวัลนี้ฮอตมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ยังฮอตต่อเนื่องครับผม ขอเชิญพบกันเลยแล้วกันนะครับสองหนุ่มหน้าใสนะครับ คุณบอมธนาและคุณพีชพัชราครับ
สวัสดีครับผมพีชพัชระครับ
สวัสดีครับบอมธนาครับผม
ก็อันนี้เป็นรางวัลสุดท้ายแล้วนะครับ ก็หลายๆคนก็จะได้กลับบ้านนะเพราะฉะนั้น จะพูดเร็วๆแล้วกัน ซึ่งรางวัลนี้ เป็นรางวัลขวัญใจมหาชนครับ เพราะฉะนั้นอยากขอเสียงแฟนๆทุกคนนะช่วยส่งเสียงให้ศิลปินที่ตัวเองโหวตเข้ามาหน่อยครับ โอเคครับ ศิลปินที่อยู่คง ตื่นเต้นมากๆครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยครับว่า ผู้เข้าชิงมีใครบ้างครับ
9Entertain ชวนคุณโหวตตัดสินดาราขวัญใจมหาชนโหวตณเดชน์พิมพ์ M1 โหวตกันพิมพ์ M2 โหวตนิชคุณพิมพ์ M4 โหวตเต๋าพิมพ์ M5 โหวตอ้ำพิมพ์ M6 โหวตบี้พิมพ์ M7
คุณบอมครับ
ครับผมผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ 9EntertainAwards สาขา ขวัญใจมหาชนนะครับ ได้แก่ ครับผมได้แก่พี่บี้สุกฤษฎิ์
คุณบี้สุกฤษฎิ์นะฮะ ขวัญใจมหาชนปีที่5แล้วครับของ 9EntertainAwards 5 ปีติดต่อกัน โอ้ สุดยอด
และนี่แหละค่ะเรียกได้ว่าเป็น นักแสดงขวัญใจประชาชนอย่างแท้จริงคุณบี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
ปีที่ 5 ครับ กับรางวัลขวัญใจมหาชนจากเวที 9EntertainAwards นี่คือขวัญใจมหาชนตัวจริงครับบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ 9Entertain นะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัล ผมไม่คิดว่า ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้รางวัล นี้มาถึง 5 ปีนะครับ แล้วก็ผมไม่คิดเลยว่าวันนี้จะเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับขอบคุณ Exact Scenario นะครับ ขอบคุณ Jim Grammy นะฮะ ช่วงปีที่ผ่านมานี่มี ต้องบอกว่ามีอุปสรรคนะครับ เข้ามาในชีวิตผมค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่เป็นเรื่องของการทำงานนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวนะครับ แต่ผมโชคดีมากๆนะครับที่ได้คนรอบข้างที่ดี คอยเตือนสตินะครับ มี ทีมงานนะครับ คอยเตือนสติผม มีพี่ชายนะครับ คือพี่บอยโกเกียรติคอยเตือนสตินะครับ แล้วก็มี พระอาจารย์นะครับ ที่บวชคอยเตือนสติ ถ้าเกิดไม่ได้บุคคลเหล่านี้ ผม อาจจะต้องเกือบจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านเชียงใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ รางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่ได้ให้ผม ต้องยืนหยัดสู้แล้วก็ ก้าวเดินต่อไป ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่โหวตให้เลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สุกฤษฎิ์ด้วยนะคะนั่นก็คือรางวัล ขวัญใจมหาชน
ครับ
นะคะ
ครับและนี่ก็คือทุกๆรางวัลครับกับการประกาศผลรางวัลเกียรติยศ 9EntertainAwards 2013 และในลำดับนี้นะครับ ผมขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรางวัลทุกรางวัลบนเวทีนะครับ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับ จากบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะครับ เรียนเชิญคณะกรรมการตัดสินรางวัลครับ และผู้บริหารของผู้สนับสนุนใจดีที่ให้เกียรตินะครับในการร่วมสนับสนุนงาน 9EntertainAwards ปีนี้ ขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันครับ
ค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสรันรังคสิริค่ะท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันบริษัทปตท.จำกัดมหาชนขอเรียนเชิญคุณอมรดีมโนประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคาวเทคแอดวานซ์จำกัดมหาชน
คุณพงศกร พอวณิชนะครับ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารและกิจกรรมการตลาด บริษัท Advanced Info Service